สวัสดีครับพี่หลีเศรษฐกร
สวัสดีครับ ตอบคอมเมนต์ YouTube
ครับผม
ตอบคอมเมนต์ YouTube
ซ่อมมาพี่วันนี้
ซ้อมซ้อมใหญ่ได้มื้อนี้ ซ้อมซ้อมไปยกนึงแล้วล่ะ เนี่ย
เสียงใสป่ะพี่น้องเสียงใสป่ะอาจารย์ตอกเสียงหวานมันเป่าเสียงหวานหวานนี่พี่น้อง ทดสอบดูเสียงตัด ของใหม่ดิ อาจารย์ตอนกำลังซ้อมเสียงพี่น้อง พี่นิ้งนั่งคุม <laughs> อันนี้เรื่องก่อนนั่งคุมอยู่พี่น้อง เสียงใสกิ๊กเลยครับผม
พอพอดูดูดูตามครับดูตาม ตามครับ เอาเข้าอีกเยอะเลย มันหนาบน โอเคครับดูครับพอดูสูงหน่อย ดูสูงมันสูงพยายามบีบปากให้พอปล่อยข้าง
ข้างในกำลังซ้อมพี่น้องข้างในกำลังสอบเพลงดนตรีครับผมข้างใน อาจารย์ดนตรีกำลังซ้อมนะครับเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง ครับผมหลังจากกันเพิ่นสอบขึ้นมาเพิ่นก็จะไปกินข้าวพี่น้องละไม่เตี่ยมันหัดพัดจะไม่เตี่ย
คะน้าหมูกรอบ
ครับไม่เตี่ยแม่ครัวครับผม
สวัสดีจ้า
กำลังหมูกรอบ
ไม่เสียที่หวังไรกล่อง
<laughs> ครับผมมีแกงจืดด้วยพี่น้องต้มจืดเป็นแกงจืดต้มจืด <coughs> โอ้ย สมัครเลยพี่น้องนะจืด ละเต็มหม้อแล้วครับผมเฮ็ดไว้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผม นี่ก็เป็นหมูกรอบอันนี้เป็นน้องวินเนอร์กินข้าววินเนอร์ พอดีแล้วล่อล่อ ล่อขนาดหมูกรอบพอดี พี่น้องละจะเสียบป่ะพี่น้อง ห้วยห้วยดิพี่น้อง กับข้าวหลากหลาย ไอ้ก็มีเฮิร์ดแกง
หิวบอกกี้เดียววัน
พี่น้องแกงหนึ่งพี่น้อง ข้าวแนง จะไม่กินหลายๆคนครับพี่นิ้งอาจารย์ณ รอบสอง สวัสดีอาจารย์ณด้วยครับผม กินข้าวแล้วก็เสร็จลงไปสอบต่อเลยพี่น้องเนี่ย
แม่น วินเนอร์กับวินหนิง
บรรยากาศ
หนิงวิน
<laughs> อันนี้วินเนอร์ อันนั้นวินหนิงอันนี้วินนะวันนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้อง เฮียห้ากันพี่น้อง
คืนนี้จะยังวินบ่พอ
สุดยอดขึ้น
มารับสาวเสียดีร้อยที่สี่ตะคอนไปเทป
<laughs> เป็นบรรยากาศตอนแรกๆครับพี่น้อง อากาศตอนแรงๆเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านพักให้เบิ้งนิดนึงครับผมเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เบิ้ง
คณะหนึ่งสองสามสี่จ้า
ครับ ก็จะเป็นโล่งๆนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอาจารย์มันแต่เพิ่นไปสอบข้างล่างนะครับเนาะ โล่งๆนะครับผม บรรยากาศครับประมาณนี้ ฝนคือสิตกอยู่ครับพี่น้องหมดแรงจ้ะฝุ่มฟ้าครึ้มฝนมาละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับเนาะ นะครับผม กินข้าวกินข้าว เฮ็ดเจียวกับฟ้าวเฮ็ดกับข้าว ไปให้ทีมงานครับผม อันนี้เกิดมาก่อนเพราะว่าสอบเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเนาะอาจารย์นันตีเพิ่งกลับขึ้นมา กินข้าวก่อนก็จะสิลงไปครับพี่น้อง สวัสดีจ้าสาวจอยชาแนลกลับมาเฮ็ดกับข้าวได้ครับผม
ค่ะ ฮัลโหล อันนี้ในพวกเฮลของอยู่ตัว
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากออกมาจากโรงครัวนะครับเนาะเดี๋ยวนี้อาจารย์นันตีแล้วก็พี่นิ้งน้องวิน ได้เขาห้องซ้อมแล้วครับพี่น้องเขาห้องซ้อมแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวได้ถ่ายภาพบรรยากาศในหมู่บ้านให้เบิ่งส่วนแรกๆครับผมผมจะครับ นี่หน้าสำนักงานครับผมบรรยากาศ ฝนขึ้นสิตกแล้วครับพี่น้องฝนสิตกแห้งแล้ว ครับอาจารย์นาคอนไหวอาจารย์นาคอนไหวไปไปซื้อของครับพี่น้อง ซื้อของอยู่ในหมู่บ้านครับสหกรณ์หมู่บ้านครับผม บรรยากาศครับผม คาดว่าสิตกอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ ทุ่งท้องทุ่งนาให้ เอฟ ซี เบิ้งพี่น้องนะ นี่ อากาศดีดีครับสุดยอดเลยร่มเย็นสบายครับผม อากาศดีมากนะครับเนาะ ครับ โอ้ยฟ้าห้อง ครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวฟ้าห้องที่ได้ กลับเข้าไปเก็บผ้ากันพี่น้องแล้วจะออกมาใหม่ ครับพี่น้องมาหอดบ้านแล้วครับผมมาเก็บเสื้อผ้าครับผม เดี๋ยวเจ้าน้อยขั้นแรกที่เขาไปไอ้บ้านพักอยู่ครับผม นี่ครับไปเอฟซีนะ ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเลยลูกเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม <laughs> ครับ ผ้ายางเหรียญครับผมตากลมอากาศเย็นอย่างครับช่วงนี้ ฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้องแต่ว่าฟ้าบ่ห้องนะครับ ฟ้าบ่ห้อง อากาศตอนเย็นๆนะครับเนาะ หมู่บ้านหินเหล็กไฟ หมู่บ้านหินเหล็กไฟครับผม เดี๋ยวน้ำมันแรงก็จะเข้าไป หาจากนักดนตรีคนนี้ ไม่ได้ซ้อมคาดว่าเดี๋ยวซ้อมเด้อครับพี่น้องซ้อมแก้เพลง ครับ ไปส่งไปบนทงไฮตรงหน้าไป กุ๊กไก่กุ๊กไก่ใช่เนาะกุ๊กไก่ บรรยากาศ
เอาสิไปไหนหรอนี่
ยังลูก อารมณ์ดีพี่น้องคนเย็นคนอารมณ์ดี เปื้อนเบิดครับผมเล่นอาบน้ำเมื่อสามเดือนกินช็อกโกแลตก็เอื้อยคน เห็นแล้วเห็นแล้วตาม หาผ่าเด้อหาผ่าเด้อ ครับผม คาดว่าสิตกหยอกมาแรงหันฝนตกไปไต่กบมาแรง เดี๋ยวหันฝนตกมาแรงเดี๋ยวสร้างหน่อยไปไต่กบมาฝากอาจารย์นักดนตรีเพิ่นอยู่ฝากไอ้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นครับมาล่ำเพิ่นพี่น้อง ครับ กรีดยางนะครับเนาะมันหินเหล็กไฟกรีดยางได้พี่น้อง กรีดยางแล้วก็ลงสีข้าวครับผม บรรยากาศ อารมณ์ดีครับคุณ แดนกินกิน มันอารมณ์ดีพี่น้องมันเย็น <laughs> อากาศเย็น อากาศเย็นอากาศเย็น ฝ่าห้อง ครับพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับพี่น้อง ฝนตกแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก่อนพี่น้อง พบกับคลิปหน้านะครับเด้อเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งอีกครับผม ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณานะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ